ไปที่จังหวัดพิจิตรครับจัดพิธีมอบหนังสือสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชนเล่มที่ 44 ฉบับพระราชทานแก่ผู้บริหารสถานศึกษาครับ ที่หอประชุมจังหวัดพิจิตรอำเภอเมืองจังหวัดพิจิตรนายอดิเทพกมลเวชผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรมอบหนังสือสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชนให้แก่โรงเรียนระดับ ประถมศึกษาทั้งสองเขตและระดับมัธยมศึกษาในจังหวัดพิจิตรจำนวน 110 โรงเรียน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานหนังสือสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชนเล่มที่ 44 จำนวน 9,287 เล่มเพื่อมอบให้กับกระทรวงมหาดไทยให้ผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดในฐานะประธานกรรมการศึกษาธิการจังหวัดเชิญไปมอบให้กับสถานศึกษาในพื้นที่สำหรับใช้ประโยชน์ในการศึกษาครับ
สำหรับหนังสือสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชนเล่มที่ 44 ครับ ฉบับพระราชทานมีสาระที่น่าสนใจรวม 8 เรื่องนะครับ ประกอบด้วยลิเกป่าแขกแดง กลุ่มชาติพันธุ์ม้ง วิทยาศาสตร์ การกีฬา โลมาสีชมพู แมลงทับ ทราย คณิตศาสตร์ในธรรมชาติ และโรคมือเท้าปากนั่นเองครับ